บอถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋ง
เฮ้ยฟิล์มช่วยถ่ายดิเดี๋ยวเมมกูเต็ม
ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋งไว้เร็ว ไอ้รถเก๋งเมื่อกี้จะชนกูอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยมันชนอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมชนอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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 
บอถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋ง
เฮ้ยฟิล์มช่วยถ่ายดิเดี๋ยวเมมกูเต็ม
ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋งไว้เร็ว ไอ้รถเก๋งเมื่อกี้จะชนกูอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยมันชนอีกแล้วเฮ้ยมันจะข้ามมาแล้วมันจะข้ามมาแล้ว
เฮ้ยทำไมชนอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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  เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ถ่ายวิดีโอ เฮ้ยโทรหาตำรวจ ฟิล์ม
มึงโทรดิ
โทรหา191
เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะเฮ้ยชนลากไปปะน่ะ
191 เออดิ ว่าอยู่ไอ้แม่งทำไมมันขับแบบนั้นวะ
เฮ้ยเขาขึ้นสะพาน
มันเห็นเราถ่ายแน่เลยเมื่อกี้โตโยต้าอะไรจะไอ้นี่ได้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไฟเลี้ยวว่าเอ้ยเห็นทะเบียนรถมันเปล่า
ไม่เห็นแต่ว่ามันแยกทางไปแล้ว
ฮัลโหลครับพี่ เอออยู่เส้นราชพฤกษ์อะพี่พอดีมีรถกระบะวีโก้สีดำแต่ตอนนี้เขาหักรถยูเทิร์นไปแล้วพี่เขาไล่ชนกระบะรถเก๋งสีดำเละเลยพี่ ทะเบียนรถมองไม่ทันอ่ะพี่พอดีรถเก๋งก็เกือบจะชนรถคันนี้เหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่ารถกระบะยูเทิร์นออกไปแล้วเพราะว่านี่เป็นคลอง
มันยูเทิร์นแล้วยูเทิร์นเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราขับไป
พี่ตอนนี้คือทำไงได้อ่ะพี่จะช่วยพี่รถเก๋งเขาอ่ะ
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปทาง วงเวียนพระรามห้า
โอเคโทรมาแล้วใช่ไหมพี่โอเค โอเคโอเคค่ะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยรถเก๋งแล้วก็บอกเขาว่าเรามีวิดีโอ
พี่รถเก่งโทรเข้าหาตำรวจแล้วเหรอ
เออเขาบอกเข้ามาสายหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ย
อยู่ไหนอะรถเก๋งอยู่ไหนแล้วอะ
พี่สองคนใจเย็นนิดนึง พี่ไปจอดรถให้รถคนอื่นไปได้
ถ่ายรูปไว้ก่อนด้วยถ่ายคลิปไว้ป่ะ ลงมาลงมาลงมาถ่าย
ลงไม่ได้มันล็อกพี่
ลงมาเลยลงมาเลย ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น คู่เลยใจเย็นทั้งคู่เลย ผมตามมาผมรู้ใจเย็นทั้งคู่เลย ผมว่าข้างหลังรถมันติดอยู่ ใจเย็นใจเย็นแต่ ขยับใช่ไหมพี่ชิดขวา พี่ถ่ายรูปไว้ก่อนพี่ถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วพี่ขยับ
รอตำรวจมาก่อนไหมอ่ะ
ไม่ถ่ายไว้เลยแล้วขยับไปข้างหน้าข้างหลังติด เบียดซ้ายก็ได้ให้รถ
เดี๋ยวเบียดซ้ายแค่นี้
คู่กรณีอยู่ไหนคะ
เบียดซ้ายโอ้ยสูงเดี๋ยวเบียดซ้ายนิดนึงนะ
ได้ครับ เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค ผม
ดูแล้วพี่เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูป
พี่ชนหนูทำไม ชนหนูทำไม
ไม่รู้ เฮ้ยจริง ไม่รู้จริง
ใจเย็น
โอเคเนาะไม่รู้จริงครับ
ใจเย็นโทรหาป้า
โทรหาพี่หนุ่มแล้ว
โทรหาป้าโทรหาป้า ป้าเขา
โอเคป่ะ
โทรศัพท์ได้ไหม
ฮะ อยู่รถ
ไม่เป่าเลยวะก็จะเป่าไม่เป่าลงพักแม่งนะ อาจารย์หมด
พี่อันนี้คือไปเป่าที่ไหนเนี่ยเป่าโรงพักใช่ปะ
ไปพึ่งใช่
แล้วทำไมไม่เป่าตรงนี้อ่ะ
ให้ร้อยเวรเป่าเลย
ผมต้องฆ่าคนตายป่ะ พี่เราพูดแล้วนะ
ยังไม่มีใครตาย
พูดดังๆ
ไม่มีใครตายเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่มี
ถ้าไม่มีใครตายก็
พูดดังๆเขาเรียกว่ากวนตีนเนี่ยเซ็น
ถ้าเกิดชอบคำนี้หนูว่าหนู
เอาพี่คนขับ คู่กรณีที่หนึ่ง
บอกผู้กองขอรถคืนได้ไหม ถ้าไม่กลัวเป็นคดีนะ
คนที่สองมาหรือยังครับ
กำลังมา
กำลังมาพี่
พอดีเขานั่งรถมา
นั่งแท็กซี่มา โอเคงั้นเดี๋ยวรอสักครู่ได้
ผมส่งฟ้องวันจันทร์นะ
มาจาก345พี่สองคันก็มีรถเก๋งคันนึงแล้วก็กระบะคันก่อเหตุนะพี่แล้วเราออกมาจากทางปากเกร็ด แล้วเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วจะเข้าคู่ขนานแล้วพอดีมองกระจกหลังแล้วเห็นสองคันข้างหลังอะผิดปกติ ก็เลยแบบ ฉีกออกพอฉีกออกรถเก๋งเขาได้จังหวะเขาก็เลยหนีเข้าข้างเขาเรียกอะไรอะคู่ขนานแล้วคันนี้ก็ยังแบบฉีกกลับเข้าไปแล้วก็อัดท้ายเขาเลย
อัดท้ายแล้วรถสไลด์มาจะโดนรถเรา
แล้วรถใช่รถเก๋งก็กระเด็นมาหาเราอีกเราก็หักหลบได้อีกแล้วเราก็เลยตั้งสติบอกให้น้องสาวงัดวิดีโอขึ้นมา
ถ้ามีรถไล่บี้ชนกันมาจากปั๊มปตท
ครับผม
อันนี้น้องเป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วย
ใช่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าช่วงนั้นเป็นกี่ทุ่มแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ช่วงนั้นประมาณ5 ทุ่มนิดๆนะครับก็คือผมขับมาจากเส้น345กำลังจะกลับบ้าน ก็ขับมาเรื่อยๆตามเส้นทางนี่แหละครับ
อืม
ผมเข้ายูเทิร์นไปแล้วแล้วเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับตามหลังมาซึ่งเขาไม่เปิดไฟ
อืม
ผมก็คุยกับคนในรถว่าเอ้ยทำไมเขาไม่เปิดไฟเรามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาก็ขับมาจี้ท้าย อารมณ์เหมือนเขารีบอ่ะเราก็คิดว่าเราขับช้าหรือเปล่าเราก็เลยเร่งให้แต่เร่งไปเราไปไม่ได้ข้างหน้ามันติดรถอยู่สองคัน
อืม
ครับแล้วเขาก็ชะลอไปพักหนึ่งเขาก็เหยียบเข้ามาชนท้ายอย่างแรงเลยครับ
ก็คืออัดรถเราเข้าไปเลย
ใช่ครับอัดรถเราครั้งแรกไม่ครับผมก็กดเบรกตรงนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นทางแคบแล้วครับทางยูเทิร์นอ่ะถนนเลนเดียว
อา อา
คือผมคิดในใจว่ายังไงเขาก็หนีไม่ได้ถ้าเราเบรกตรงนี้แต่ถ้าเราไปข้างหน้าถ้าเขามีทางเบี่ยงออกเขาจะหนีเราแน่
ค่ะ
เพราะว่าเขาถอยแล้วก็ชนอีกประมาณ5 ครั้ง4 ถึง 5 ครั้งครับ
อา